หากพูดถึงจังหวัดอุทัยธานี เมืองที่ได้รับการขนานนามว่าเมืองพระชนกจักรี เชื่อแน่ว่าทุกคนต้องนึกถึง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง แหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทย สถานที่ที่มีตำนานของนักอนุรักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ สืบนาคเสถียร แต่จังหวัดอุทัยธานีหาได้มีเพียงผืนป่าอันยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่เมืองแห่งนี้ยังมีภูมิปัญญาและวิถีชีวิตชาวแพในลุ่มน้ำสแกกรังที่น่าสนใจอีกด้วย แม่น้ำสแกกรังถือเป็นสายน้ำสำคัญของจังหวัดอุทัยธานี บริเวณสองฝั่งแม่น้ำจะมีเรือนแพเป็นเรือนไม้ สร้างคร่อมบนแพลูกบวบไม้ไผ่ลอยอยู่เรียงราย ซึ่งยังคงรูปแบบและวิถีแห่งการดำเนินชีวิตแบบดั้งเดิมที่เน้นถึงความสงบเรียบง่ายวิถีชีวิตชาวแพริมแม่น้ำสแกกรัง นับเป็นสวรรค์บนผืนน้ำอันอุดมสมบูรณ์ ส่วนใหญ่แล้วเกือบทุกแพจะมีการเลี้ยงปลากระชัง นอกจากการเลี้ยงปลาในกระชังแล้ว ยังมีการทำการประมงในแม่น้ำสายหลักแห่งนี้อีกด้วย ซึ่งปลาส่วนใหญ่ที่จับได้ นอกเหนือจากการขายเป็นปลาสดตามท้องตลาดแล้ว ยังมีการอาศัยภูมิปัญญาชาวบ้าน ในการถนอมอาหารเพื่อเพิ่มมูลค่าอีกด้วย ปลาย่างรมควันภูมิปัญญาท้องถิ่นคนริมน้ำสแกกรัง วัสดุและอุปกรณ์ในการทำปลาย่างรมควันประกอบไปด้วย เตาย่างพร้อมตะแกรงย่างและแผ่นไม้ไผ่สาน เชื้อเพลิง ซึ่งประกอบไปด้วยขี้เลื่อยและกาบมะพร้าว ขั้นตอนวิธีการทำ ในวันที่ 1นำปลาที่รวบรวมได้มาแช่น้ำแข็ง นำปลามาผ่าท้องควักตับไตไส้พุงออกล้างน้ำให้สะอาด3น้ำ โดย2น้ำแรกใช้น้ำธรรมดา ส่วนน้ำที่3ใช้น้ำสะอาดแช่น้ำแข็ง นำปลามาเสียบไม้ โดยเสียบจากบริเวณคางปลาทะลุจมูก โดยเสียบสลับจำนวนคู่จำนวนขี้ คือหากไม้ที่1เสียบ5ตัว ไม้ที่2ก็เสียบ6ตัว เพื่อความสวยงามเวลาขึ้นตะแกรงย่าง นำปลาเรียงรายบนตะแกรงสลับหัวท้ายให้สวยงาม นำขี้เลื่อยเกลี่ยให้ทั่วใต้ตะแกรงย่างปลาจุดกาบมะพร้าวให้เป็นถ่าน เพื่อเป็นเชื้อเพลิงในการย่างรมควัน นำกาบมะพร้าวที่เป็นถ่านใส่บนขี้เลื่อยใต้ตะแกรงให้ทั่ว เมื่อขี้เลื่อยติดไฟก็จะมีควันไฟฟุ้งตลบอบอวนขึ้นมา ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง จึงปิดเตาย่างด้วยไม้ไผ่สาน หรือที่เรียกว่าเสื่อรำแพน นำผนังเตาด้านข้างมาปิดเตาย่างเพื่อทำการย่างและรมควันทิ้งไว้ประมาณ3ชั่วโมง จึงเปิดไม้ไผ่สานออกและทำการพลิกปลาเอาอีกด้านหนึ่งแทนที่ หลังจากนั้นจึงปิดเอาไว้เหมือนเดิม และทิ้งไว้จนกระทั่งรุ่งเช้า ส่วนในวันที่2รมเพื่อให้ปลาแห้งและมีสีสันสวยงามเปิดไม้ไผ่สานเพื่อกลับปลาจากนั้นนำขี้เลื่อยใส่ในเตาใต้ตะแกรงย่างเกลี่ยบางๆให้ทั่วจากนั้นจุดไฟและทำการรมควันเหมือนวันแรกทิ้งไว้อีกวันก็จะได้ปลาแห้งที่มีสีสันสวยงามและสามารถเก็บไว้ได้นาน
กลุ่มปลาย่างรมควันบ้านน้ำตก หมู่1สแกกังอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี เป็นกลุ่มอาชีพเสริมของแม่บ้านบ้านน้ำตก สำหรับท่านที่สนใจศึกษางาน ดูงาน หรือจะรับไปจำหน่ายสามารถติดต่อได้ที่ 0862081686 บ้านป้าเจ๊ก